วันนี้จะมาตอบคำถามว่า Forza สามห้าศูนย์ กับ ADV สามห้าศูนย์ แรงเหมือนกันไหม โคตรแรง สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ รถเกียร์ รถสายพานมี Synthetic ร้อย รถที่มีชาร์ป Forza X-Max ก็จะเป็นเบอร์ สามสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ สี่สิบ ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆ โตแซ่ด้วยครับ สวัสดีน้องๆทุกคนและเพื่อนๆที่ติดตาม หนึ่งหกแปด Injection Shop คือเก่าอยู่กับช่างกอคือเก่าละจังคัก วันนี้จะมาตอบคำถามว่า Forza สามห้าศูนย์ กับ ADV สามห้าศูนย์ แรงเหมือนกันไหม จังคักคลิปนี้ก็สำหรับก่อนอื่นเลยทางร้าน รับทำสเต็ปสามห้าศูนย์ เนี่ย เฉพาะลูกเดิมกำลังอัดเพราะว่างานเวฟเราก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่า Forza เราก็ทำได้นะครับก็จะเป็นลูกเดิมกำลังอัดจะรับงานนะครับลูกเดิมลูกลูกเดิมกำลังอัดนะครับถามว่าสองรุ่นนี้มันแรงเหมือนกันไหม ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์แรงเหมือนกัน อ่าอย่างเนี้ยสี่สิบสามม้า ผมส่งงานสี่สิบสามม้าแทบทุกคันถ้าลูกเดิมกำลังอัดนะ อี แปดห้า นะครับส่งสี่สิบสามม้าแทบทุกคันนะครับ ทีเนี้ย ADV มันก็สี่สิบสามม้า Forza ก็สี่สิบสามม้าเพราะฉะนั้นแล้วความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกัน แต่ว่า สิ่งที่ต่างคือ body รถอ่าตอนนี้เรากำลังอัดไฟล์อยู่นะเรา remap อยู่นะครับตอนนี้เราปั่นกล่องเดิมแต่เรา remap นี่กำลังอัดไฟล์นะอ่าคือด้วย body รถ ADV เนี่ย มันชนลมเพราะว่า body มันใหญ่นะครับแล้วก็ยางเดิมเขาก็จะขี่กันยางเดิมแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นโช้คหัวกลับสวยมากนะรถนะครับ body มันชนลมส่วนมากแล้วเวลาไปขี่จริงๆเนี่ย จี พี เอส จะน้อยกว่า Forza อ่าแต่ขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ย เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วก็ตอบได้ตรงนี้เลยว่าส่วนมาก ADV จะ จี พี เอส ไม่เยอะความเร็วไม่เยอะเท่า Forza อ่านะครับอ่ายัง ยังอย่างตัวเนี้ย การการใช้งานก็คือจะจะเป็นเน้นแบบ touring นั่งขี่นะครับถังน้ำมันใหญ่ใช้ อี แปดห้า สบายๆนะครับยังไงก็ขี่ได้หลายร้อยกิโลนะครับแต่ตอนนี้ ปัญหาก็คือสำหรับคันนี้ที่เราทำก็คือท่อไอเสีย ท่อไอเสีย เป็นของเดิมติดรถมาเป็นท่อโยชิมุระอ่าโยชิมุระ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้ดูกันท่อไอเสีย นี่ท่อนี่คือท่อเดิมติดรถรุ่นนี้เลยนะแม่งเป็นท่อโยชิมุระเลยนะออกจากโรงงานแต่ว่าก็เห็นดราม่าตำรวจจับเหมือนเดิมไอ้ที่หายคือซื้อออกจากศูนย์เลยนะอันนี้ออกจากศูนย์เลยเป็นท่อแบบนี้มาเลยตอนนี้ผมก็เลยวางแผนว่าเนื่องจากคอท่อมันเล็กนะครับ คอท่อมันเล็กนะครับผมก็เลยจะเปลี่ยนท่อนคอนี้ตอนนี้ก็เลยใส่ท่อของคัน Forza คันขาวของผมอยู่นะครับก็ใส่คันขาวจูนไปก่อนเนี่ยสี่สามม้าแม่งแรงอยู่แล้วท่อผมแรงอะกับมันจังแห้งอะนะ ก็เดี๋ยวนี้เราไปเดินคอท่อนะครับโยชิมุระเพราะว่าจะต้องเป็นคอนเซ็ปต์ปลายเดิมไว้นะอัดปลายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า remap เสร็จแล้วจะเป็นยังไงต่อวางท่อไว้ก่อนพอหลายเห็นคนแต่หลายคนถามว่า ผมรับทำหรือเปล่าก็รับทำลูกเดิมกำลังอัดนะครับ ไล่ข้างก็ไม่ได้รับครับคือถ้ารับทำก็ทำชุดนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าชุดนี้มันจบกว่าอืดกว่าใช้งานได้สบายใจนะครับ เย็ดเคสามสิบสี่ สามสี่สามจุดสี่แรงแต่ว่า เหมือนท้ายมีปัญหาเหมือนสายพานลื่นเลย ล้อมสีหรือเปล่า เดี๋ยวนะดูสายพานลื่นปั่นก่อนสักรันก่อน ก็รันเมื่อกี้สายพานลื่นนะครับ เนี่ยปกติแล้วนะครับ หัวยังหนาหัวคันเร่งหนาไปหน่อย ก็น้ำมันหนาไปนิดนึงนะครับแล้วก็รู้สึก ชามจะบีบเร็วน้ำหนักเม็ดจะเยอะไปหน่อยต้องปรับเดี๋ยวขอเช็คชามนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งประกอบไล่ข้างเลยเรายังไม่ได้ไล่ข้างนะอันนี้คือยังไม่ได้ไล่ข้างนะครับ นี่คือประกอบรอบเดียวนะสี่สามมาเนี่ย โอ้จังครับ ก็เดี๋ยวเราจูนอัดปลายไปนะครับ ก็สรุปในคลิปนี้เลยก็แล้วกันว่าเครื่องยนต์แรงเหมือนกันระบบใกล้เคียงกันก็คือจะพูดว่าเครื่องเดียวกันก็ได้แต่ว่า สิ่งที่ต่างเลยก็คือ เวลาลงพื้น body ADV มันใหญ่กว่าเพราะฉะนั้น จี พี เอส มันจะน้อยกว่านะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อรถแต่ผมไม่ได้เชียร์ไม่นะแต่ว่าเป็นรถตระกูลนี้รุ่นนี้ขี่ดีจริงๆผมก็โดนฟอร์ซ่ามาคันหนึ่งเพราะว่าไปลองขับรถคนอื่นนะแม่งขี่ดีแรงดีจริงๆก็ยังไงก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับสำหรับสเต็ปนี้รับทำลูกเดิมกำลังอัดรับประกันว่าเหนียวทนขี่มัน ถามผมบอกเลยว่าขี่โคตรมันขึ้นเร็วท้ายลึกแรงนั่งขี่สบายๆนะครับแบบสาย touring เนี่ยต้องเป็นสเต็ปนี้เลยนะครับ ประหยัดงบแล้วก็ทนที่สุดทนมาก แรงด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับคันนี้ไม่พลาดอยู่แล้วกับน้ำมันเครื่อง ทั้งน้ำมันเฟืองท้ายทั้งน้ำมันเครื่องเราใช้ Enduro ทั้งหมดเลยนะครับก็ เดี๋ยวคันนี้ก็จูนเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะส่งงานแล้วนะครับ โคตรแรง เดี๋ยวเอฟบอกก่อน สี่สิบสามจุดเจ็ดเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวนี่ออกน่าจะมาอีกนะ มีสองอย่างไม่มาก็ล่วงเพราะว่าเอฟมันอุดปลายท่อไว้นะ โคตรแรง สี่สี่ม้า รู้เรื่อง เดี๋ยวถ่ายวิดีโอลง TikTok ไงเฮ้ยถ่ายวิดีโอนะลง TikTok เลยอีกร้านนึงฝากติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะชื่อเดียวกันเลยหนึ่งหกแปด Injection Shop สายพานน่าจะร้อนแล้ว จังครับลูกเดิมกำลังอัดแรงมาสี่สิบสี่ใส่บังดู อ่า โอ้ จังครับโตซ่ารถทำ ADV Forza ลูกเดิมกำลังอัดมาได้นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนี่ยังไม่ไล่ชามเดี๋ยวไปลองเมื่อกี้เห็นไหมปั่นพอมันร้อนๆแล้วมันเหมือนเหมือนสายพานมันลื่นนะเดี๋ยวไปเบิกสายพานมาใหม่ Forza ADV เนี่ยเท่าที่ผมไล่นะครับสายพานต้องใหม่ตลอดนะสายพานนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราไปเบิกสายพานมาเปลี่ยนแล้วก็เช็คชามเช็คอะไรเช็คว่ามันลื่นตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็จะส่งงานได้แล้วแรงม้าขนาดนี้โอ้ แห้งเกินนะนะก็อย่าลืมเหมือนต้นคลิปฝากกดติดตามด้วยกด subscribe ด้วยสมีนะสายพานก็ทำเป็น จังว่ะโตซ่าได้ทำไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนว่า เราทำอะไรบ้างกึ่งชามอะไรเราทำเองหมดทั้งคันนะ แต่เต็บสามห้าศูนย์แคมเคิมนะครับสั่งได้โอเค โหแม่ง จับชามเมื่อกี้ได้เลือดเลยแม่งชามบาดมือโอเคนะเราทำเองทุกอย่างนะ โอ้ปวดตุบๆเลยหามเลย จังครับชามไปนี่ เดี๋ยวกึ่งเสร็จไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงลูกเดิมกันละกันกึ่งชามเลยลูกเดิมกันละกันโอเคเดี๋ยวตั้งศูนย์เดี๋ยวกึ่งไปแล้วกันแค่นี้แหละ
A few moments later.
โคตรเฟี้ยว ก็ขอบคุณทุกคนในการที่ติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ บ๊ายบาย
กหนึ่งหกแปดเว้ยกหนึ่งหกแปดเว้ยกหนึ่งหกแปดเว้ย